สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนจ้าพาพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมบรรยากาศริมเขื่อนวัดศรีมงคลเหนือค่ะพี่น้องจ้าบรรยากาศก็ดีดีนะคะเนาะพอดีเจฟ้านะคะย่างลงไปชมเบิงนะคะพี่น้องไปชมอยู่ตรงเรือนะคะ เรือนี่ก็คืออ่าเอามาจอดให้กับนะคะเนาะนักท่องเที่ยวมาชมนะคะ อยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าเจฟ้ากะนะคะย่างลงไปชมตรงริมเรือนะคะ พี่น้องบรรยากาศก็ดีดีนะคะเนาะเอามาฝากเอามาตอนให้กับพี่ป้านะอาทุกคู่ทุกคน เจฟ้าสนามมาลาวานัวหัวมวนจ้านำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากมาตอนให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ว่ามือที่ไปนะคะลมลมค่ะลมแห้งซะเหลือเกินบรรยากาศก็ดีนะคะเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะคือ อ่าสถานที่สวยงามของจังหวัดมุกดาหารเฮานะคะ บรรยากาศที่สวยจริงๆค่ะอยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ มาท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะ อยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าส่วนมากนะคะ วัดศรีมงคลเหนือนี่จะเป็นที่นะคะอ่านักท่องเที่ยวหรือว่านะคะ คนที่ทำการทำงานอยู่ในมุกดาหารยามเที่ยงๆเพิ่นจะขับรถมานั่งชมวิวนะคะยามพักเที่ยงเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยว่างนะคะ สถานที่จอดรถนี่นะคะ มีตลอดเวลาเลยมานั่งกินข้าวนั่งชมวิวอยู่ริมเขื่อนแบบนี้จะประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ วัดศรีมงคลเหนือ นี่ก็คือบริเวณนะคะ วัดศรีมงคลเหนือเนาะค่ะพี่น้องจ้าเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนจ้าพาพี่น้องมาชมนะคะ วิวสวยๆนะคะอยู่ริมเขื่อนเนาะค่ะเนาะตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือนะคะเพิ่นก็กำลังนะคะ ปรับปรุงนะคะสถานที่นะคะบ่ว่าจะย่างนะคะอ่าให้ชมวิวหรือว่านะคะบริเวณวัดนะคะเนาะก็มีนะคะการก่อสร้างการอีหยังไปมากก็ระมัดระวังค่ะแต่ก็บ่น่าห่วงนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็นะคะบำรุงนะคะดูแลสถานที่ต่างๆนะคะเรียบร้อยไปเกินกว่าครึ่งแล้วนะคะเนาะพี่น้องจ้าสวยงามค่ะพี่น้องจ้านะคะมาชมได้นะคะอยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือเนาะค่ะเนาะถ้าหากว่าผ่านไปผ่านมาขับรถเหนื่อยๆอยากพักผ่อนก็มาจอดพักผ่อนได้ค่ะ